ท่านผู้ชมครับคราวนี้ก็มาถึงคู่ที่สามของรายการน้ำหนักเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ ไหว้ครูอยู่กลางเวทีกล้องจับอยู่นะครับด้านซ้ายมือก็คือขุมทรัพย์เกียรตินครชนและขวามือครับ หน้าตาคือหมึงถึงเอาเรื่องทีเดียวก็คือพงพยัคฆ์ธรรมเกษม นักมวยที่ชกในศึกเจ้ามวยไทยมีรางวัลพิเศษครับ นำศิลปะมวยไทยมาใช้เตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนอกได้นั้นแอนนาตินจ่าย หนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็จระเข้วัดหางก็แอนตินจ่าย สามหมื่น แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะมอบเงินสวัสดิการนักชกที่เกิดบาดแผลแตกเข็มละห้าร้อย คู่เอกของรายการเป็นห้าร้อยยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองไม่เดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้คนละ สองพัน นะครับ และ ผู้ที่ชนะเร็วที่สุด ทุกสาวครับคาราเต้สารกำจัดแมลงยานอก มอบทองคำหนักหนึ่งบาทให้แก่ผู้ชนะนอกครับ คุณประจนอุตปาธรครับกรรมการผู้จัดการบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดเป็นผู้มอบมาลัย ดื่มน้ำแร่เพื่อสุขภาพน้ำแร่ธรรมชาติระนองตราเฟชชอยมอบน้ำแร่ให้นักชกทุกคนนะครับ แปด แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด สอง สี่ ติดต่อไปจำหน่าย ร่วมชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลยูโร สองพัน ที่กรุงธนคอมเพล็กซ์และพบนักร้องสาวสวยในชุดทีมที่ท่านชื่นชอบ อย่าลืมชมศึกยูโร สองพัน ที่กรุงธนคอมเพล็กซ์แห่งเดียวนะครับทุกวันพฤหัสบดีท่านนักกอล์ฟที่ใส่เสื้อสีเขียวมาเป็นคนห้าท่านจะเสียค่ากรีนฟรีท่านละห้าร้อยหลังเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามเนชั่นแนลพาร์ครามอินทราครับ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ ถึง หกศูนย์ นะครับ และข่าวดีสำหรับผู้ใช้สีทุกท่านวันนี้สีซุปเปอร์โค้ดจัดรายการซุปเปอร์โค้ดซุปเปอร์คุ้มลุ้นรับเงินสดมูลค่า สามสิบ ห้าสิบ และร้อยบาททันทีเมื่อคุณซื้อสีซุปเปอร์โค้ดชนิดใดก็ได้ครับที่ตัวแทนจำหน่ายสีซุปเปอร์โค้ดทั่วประเทศ งานนี้ร้อยทั้งร้อยรับรองร่ำรวยทุกคนรีบหน่อยนะครับเพราะรายการซุปเปอร์โค้ดซุปเปอร์คุ้มรุ่นรับร้อยแจกถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมเท่านั้นประวัตินั้นคุณพัชรีเชิญครับ
เราเริ่มกันที่มุมแดงก่อนเลยนะคะ ขุมทรัพย์เกียรตินครชนหรือชื่อจริงยุทธนาประวันมาตา น้ำหนักที่มาชั่งเมื่อเช้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ครึ่งลดไปครึ่งปอนด์ค่ะ เป็นคนจังหวัดมหาสารคามนะคะ ชกมวยมาทั้งหมด แปดสิบ ครั้ง ชนะ หกสิบ ครั้ง แพ้ สิบสอง ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นไปแพ้คะแนน พงพยัคฆ์ธรรมเกษมที่เวทีมวยนวนคร ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปี ผู้จัดการคือดาบตำรวจอ่องเนืองจำนง หัวหน้าคณะและผู้ฝึกสอนคือจอมพิชิตแหลมฟ้าผ่าค่ะสำหรับมุมน้ำเงินพงพยัคฆ์ธรรมเกษมหรืออนุพันธ์อินนาง เมื่อเช้ามาชั่งน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์พอดีนะคะ เป็นคนจากขอนแก่นค่ะ ชกมวยมาทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ครั้ง ชกชนะ เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง แพ้ ยี่สิบ ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนขุมทรัพย์เกียรตินครชนที่เวทีมวยนวนคร ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี ผู้จัดการก็คือพันตำรวจเอกเสวกปิ่นสินชัย หัวหน้าคณะคือสมชายพันนุช ผู้ฝึกสอนคือรุ่งเรืองชัย สมลิวัน กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที กรรมการปิยะเหลงสุดใจ เชิญคุณหมึกท่าเตียนค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้มีท่านผู้ชมโทรศัพท์มา ขอทราบผลการชกมวยที่ผ่านมาเนื่องจากว่ากระแสไฟฟ้าดับแถวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ขอเรียนให้ทราบว่าผู้นำรายการในศึกเจ้ามวยไทยในวันเสาร์นี้คู่ที่หนึ่งนั้น พยัคฆ์พันล้านเกียรติหนองโอนเป็นฝ่ายชนะคะแนนอ้อมน้อยศักดิ์ศรีพึ่งและคู่ที่สองที่ผ่านพ้นไปเมื่อสักครู่นี้ รัตนเดชปอคิงคาโก้เป็นฝ่ายชนะคะแนนสนามทองสิทธิ์จ่าเปียกนะครับก็ผลการชกสองคู่ที่ผ่านมาส่วนคู่นี้ฝ่ายแดงขุมทรัพย์เกียรตินครชน เป็นนักชกฝ่ายแดงนะครับ ซึ่ง ล่าสุดนี่ ไปเหยียบถิ่นของพงพยัคฆ์ธรรมเกษมที่เวทีนวนคร ในศึกอัศวินดำก็ปรากฏว่าในครั้งกระโนน ไปแพ้คะแนน ทางด้านของพงพยัคฆ์และวันนี้พงพยัคฆ์ก็กลับมาเหยียบถิ่นของ ขุมทรัพย์เกียรตินครชนคือเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้เพราะว่าขุมทรัพย์นั้นก็ชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยบ่อยนะครับ วันนี้ก็จะได้ดูว่า ทางด้านของขุมทรัพย์เกียรตินครชนนั้นจะ โชว์ฝีไม้ลายมือแล้วก็จะล้างแค้นสำเร็จหรือไม่ก่อนขึ้นชกนกแลประยุทธ์สายคำไปสัมภาษณ์ ขุมทรัพย์เกียรตินครชนบอกว่าชกข่าวก่อนนู้นครบยก ผมนึกว่าผมชนะละแต่กรรมการให้แพ้เขาว่างั้นนะแต่ว่าคราวนี้เป็นอย่างไรคงจะต้องดูกันต่อไปนะครับอันนั้นคือความรู้สึกของขุมทรัพย์นะครับแต่ว่ากรรมการอาจจะมองว่าขุมทรัพย์แพ้จริงก็ได้แต่วันนี้นั้นพงพยัคฆ์บอกว่ายังไงบอกว่าวันนี้ข้ามวิกมาชกที่ช่องสามไม่มีปัญหาเคยชนะกันมาแล้ววันนี้ก็ต้องชนะละ เคยชนะก็ต้องชนะวันยังค่ำแหมคุยทับซะเลยนะครับก็ข้อมูลโดยนกแลประยุทธ์สายคำประชาสัมพันธ์วิลล่าคาเฟ่บอกว่าคืนนี้ที่วิลล่าคาเฟ่พบกับสุรชัยสมบัติเจริญพรุ่งนี้แมวเก้าชีวิต ดอนสอนระเบียบพบกับท่านที่วิลล่าคาเฟ่ครับ กดยกครับ
ผ่านไปแล้วยกหนึ่งนะครับระหว่างขุมทรัพย์ เกียรตินครชนกับ พงษ์พยัคฆ์ธรรมเกษม เตะขวาสูงเกือบล้มเนี่ยนะครับก็คือพงษ์พยัคฆ์ธรรมเกษม นภาลัยเอนเตอร์เทนเมนต์ถนนบางขุนเทียนติดสถานีรถไฟบางบอนมีโชว์ตลกคาบาเร่กายกรรมคืนละห้ารอบครับนักร้องหนุ่มสาวกว่าสองร้อยชีวิตคืนนี้พบกับน้ำเพชรบุญสลีครับสิบเอ็ดยุญาติเยอะสิบห้าอาภาพรนครสวรรค์ยี่สิบสามสุรชัยสมบัติเจริญครับโชว์ทั้งสองราคามีโชว์แต่ไม่มีชาร์จครับส่วนที่วิลล่าคาเฟ่ปากซอยสุวิจัยคืนนี้พบกับทายาทราชาเพลงลูกทุ่งนะครับสุรชัยสมบัติเจริญ มูลนิธิศรีรัตนโกสินทร์ขอเชิญร่วมบริจาคบูชาเหรียญรัชกาลที่ห้าแมมมอสครับรายได้สมทบทุนมูลนิธิช่วยประโยชน์สาธารณกุศลครับบริจาคบูชาที่ธนาคารกรุงเทพจำกัดทุกสาขาทั่วทั้งประเทศ เหรียญดังกล่าวนั้นเป็นประเดชกรรมล้ำค่าทางประวัติศาสตร์จากงาช้างแมมมอสอายุนับหมื่นปีครับ
ท่านผู้ชมครับศึกบางระจันวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนที่เวทีมวยราชดำเนิน จัดโดยพันตำรวจเอกประจวบเปาอิน ก็มีมวยสนุกให้ชมนะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างฝาแฝดเมืองกาญท้าชนกับเมืองร้อยเอ็ดแสนสองลูกสำรองกับพิทักษ์ชัยทีเด็ดเก้าเก้าแฝดผู้พี่รองของยอดมวยพระบาทนะครับก็คือ แสนหนึ่งลูกสำรองกับ รุ่งเรืองเล็กลูกพระบาทแล้วก็ยังมีเชิงเนินลูกหนองยางคอยกับอังกรอังคารเล็กปอเปาอินอย่าลืมนะครับศึกบางระจันวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ราชดำเนิน บนเวทีก็สนุกครับท่านผู้ชมครับ ขุมทรัพย์เกียรตินครชนแดง คมพยัคฆ์ธรรมเกษมน้ำเงินครับ ขุมทรัพย์วันนี้ต้องล้างแค้นให้ได้ คราวที่แล้วไปแพ้ที่เวทีมวยนวนครครับ ดูแล้วคมพยัคฆ์นั้น จะได้หนาครับได้ใหญ่ ก็ไม่มากนะครับ ขุมทรัพย์เดินย่างสามขุมก็เลยครับ ทางด้านของนักชกฝ่ายน้ำเงิน พงพยัคฆ์ครับ โอ้ยแรกครับท้ายไปทีหนึ่ง ขุมทรัพย์วันนี้ได้ใจหรือเปล่าไม่ทราบถิ่นของตัวเองหรือเปล่า พงพยัคฆ์นั้นมาครับ วางแข้งขวาไปนะ ขุมทรัพย์ อ้าวโดนหมัดขวาด้วยนะครับ โอ้โห วางแข้งขวามาสวยครับพงพยัคฆ์ ขุมทรัพย์เดินจี้เข้าไปเก่งหมัดซ้ายไว้นั่นนะครับ แต่ซ้ายโดนถีบทำลายจังหวะไว้ วางแข้งซ้ายไปโอ้ยโดนตบหมัดซ้ายแล้วก็ขวาด้วยครับ ไม่เบานะครับวันนี้ประมาทไม่ได้ครับ ถึงมาถึงแม้ว่าจะมาเยือนถึงถิ่นก็ตามโอ้ย แข้งขวาของพงพยัคฆ์นั้นใช้ได้ครับ ออกมาแต่ละดอกนั้น ทำให้ ขุมทรัพย์นั้นเอ็นเอียงเหมือนกัน ดูครับตีเข่าซ้ายขุมทรัพย์ พลิกมา พลิกมาแล้วก็พลิกไป กรรมการปิยะหลิงสุดใจครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีโอ้ย ทีมขวายอดหน้าเลย โอ้วางแข้งขวามาแรงครับ ต่อยซ้ายเข้าที่ใบหน้าของขุมทรัพย์ อ้าวร้องครับหมดยกครับ
ไปสองยกของคู่ที่สามครับไปเป็นนามภาพช้าของยกที่สองให้ชมครับ เห็นหน้าชัดๆครับใต้ตาซ้ายรู้สึกบวมนิดๆก็คือพงษ์พยัคฆ์ธรรมเกษมส่วนหันหลังครับแล้วอยู่ทางขวาเตะ เข้าไปตามไปทีนี่ก็คือขุมทรัพย์เกียรตินครชน มูลนิธิศรีรัตนโกสินทร์ขอเชิญร่วมบริจาคบูชาเหรียญรัชกาลที่ห้าแมมมอสหมื่นปีนะครับประดิษฐกรรมล้ำค่าทางประวัติศาสตร์จากงาช้างแมมมอสรายได้นั้นสมทบทุนมูลนิธิช่วยประโยชน์สาธารณกุศลติดต่อบริจาคบูชาที่ธนาคารกรุงเทพกับทุกสาขาทั่วประเทศ ได้ฤกษ์แล้วครับ สองพัน พลาซ่าถนนตากสินเวียนใหญ่เครือข่ายบันเทิงครบวงจรที่หรูหราสุดในฝั่งธนเปิดต้อนรับแฟนบอลยูโร สองพันสิบสาม มิถุนายนแน่นอนครับสำรองโต๊ะ สี่สามแปด เจ็ดสองศูนย์สอง สี่สามแปด ศูนย์หกศูนย์หก ศูนย์หกศูนย์สอง ครับป๋าติ่งวงเวียนใหญ่ดูแลอย่างใกล้ชิดครับ ติดตามชมยกที่สามครึ่งทางของคู่ที่สามครับ
มาชมยกที่สามครับท่านผู้ชมครับ เริ่มสนุกแล้วครับท่านผู้ชมครับปลายยกที่แล้วนี่ ทางด้านของ พงษ์พยัคฆ์ธรรมเกษม ก็ วางแข้งขวามางามๆแล้วก็มีหมัดโต้ด้วยครับ ขุมทรัพย์ก็เดิน ตามสไตล์แล้วครับ ถีบขวายันไว้อีกครับ ขุมทรัพย์เกียรตินครชนวางแข้งซ้ายไป โอ้โหโต้ด้วยซ้ายครับ พงษ์พยัคฆ์วันนี้ ชกแบบสุขุมครับ ไม่ผลีผลาม โต้ด้วยแข้งขวาแหละครับ ต่อยซ้ายไปหน้า เข้าเต็มๆครับ โดนโต้ด้วยแข้งขวาต่อยซ้ายที แหมถึงกับสุดทีเดียวครับ โอ้ย ทางด้านของขุมทรัพย์นั่นน่ะเปิดหน้าไม่ได้นะครับ ตีเข่าขวา ทางด้านของพงษ์พยัคฆ์นั้นก็พยายามครับ กอดขาเข้าเชือกแล้ว แต่ยังไม่ตีครับ ขุมทรัพย์เดินจี้เข้าไป โอ้ยต่อยซ้ายเข้าไปครับพงษ์พยัคฆ์ ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมครับยังไม่ถึงกับนับครับ โดนมาซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะครับโอ้ยโดนซ้ายไปอีกทีนึงครับ กรรมการปิยะเหลงสุดใจนับครับห้าต่อหกแล้วเจ็ดครับ ยังแปดครับ เอาให้ชกครับ พงษ์พยัคฆ์เดินจี้ไปต่อยซ้ายขวาต่อยขวาที่ลำตัวต่อยซ้ายใบหน้า พยายามจะเปลี่ยนศึกให้ได้ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาที่ใบหน้าอีกทีหนึ่งฟันศอกขวา ไม่เป็นไรครับขุมทรัพย์โดนโดนขวาอีกทีโดนซ้ายโดนซ้าย พงพยัคฆ์เดินจี้เข้าไปต่อยซ้ายไปทีไปหน้าต่อยขวาต่อยซ้าย ต่อยขวา ยังโดนไม่จังครับ โอ้โหไปโดนพลาดท่าโดนนับไปเลยครับโดนซ้ายโดนขวาอีกทีหนึ่ง ถีบขวายันไว้อีก ขุมทรัพย์พลาดท่าครับโดนหมัดเข้าไป เดินจี้เข้าไปอีกครับ ถีบซ้ายยันไว้ ก็ยังซึมๆอยู่ครับ พยายามจะให้มันฟื้นแล้วครับ วางซ้ายไปอีกครับ พงพยัคฆ์ ธรรมเกษมครับน้ำเงิน เคยชนะกันมาแล้วครับ ที่เวทีมวยนวนครครับโอ้ย เตะซ้ายไป ตีเข่าขวามา ตีพยายามจะตีครับ ตีขวาไป ตีขวาไปอีก ขุมทรัพย์เริ่มฟื้นแล้วครับเริ่มไล่มาแล้วตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายทีหนึ่ง ตีเข่าขวาทีหมดยกครับ
ผ่านไปครึ่งทางครับ ยกนี้เดี๋ยวดูจังหวะหมัดนะครับ ทางด้านพงพยัคฆ์สาวหมัดเข้าไปที่ใบหน้าของขุมทรัพย์ถึงกับลงไปให้กรรมการนับทีเดียวแล้วก็ตามลุกไล่ตลอดแต่ว่าเก็บไม่ได้ครับเดี๋ยวติดตามชมยกที่สี่ต่อ ได้เลิกแล้วนะครับสิบสามมิถุนายน สองพัน พลาซ่าถนนตากสินเวียนใหญ่ครับเครื่องราชบันเทิงครบวงจรที่หรูหราสุดในย่านฝั่งธน ป๋าติ่งเวียนใหญ่ดูแลครับจองโต๊ะสี่สามแปดเจ็ดสองศูนย์สอง สี่สามแปดศูนย์หกศูนย์สองครับ ศึกดาวรุ่งชูเจริญวันจันทร์สิบสองมิถุนายนครับคู่เอก เลิศศิลาชุมแพทัวร์พบกุมารทองปอปลื้มกมล ศึกเพชรยินดีครับสิบสามมิถุนายน ชมเดิมพันหนึ่งล้านบาทน้ำเพชรชอเกตรัตนกุลกับพรสิริ ลูกสิริชัยครับ ศึกดาวรุ่งสอบุญญาสิบห้ามิถุนายนนะครับที่เวทีมวยหนองบนชลบุรีครับ คู่เอกเจดีทอง ปอสุรพลพบทรงพลเมืองพระบาทแล้วก็ยี่สิบครับศึกแพรนัน ชาตรีสิทธิ์ป๋าฟ้าพบอินทราชัยแวนไนสปีกครับ
ครับแล้วก็ศึกบางระจันครับ วันจันทร์ที่สิบเก้ามิถุนายนนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินคู่เอกก็เป็นการพบกันระหว่างเชิงเนินลูกหนองยางทอยกับอังคารเล็กปอเปาอินครับวันจันทร์ที่สิบเก้าจัดโดย พันตำรวจเอก ประจวบเปาอินครับโอ้ยตอนนี้ ทางด้านของ น้ำเงินครับพงพยัคฆ์ ได้ใจครับต่อยนับมาแล้ว ขุมทรัพย์รอดเข้าไปรับหมัดนะครับ พยายามจะ ปั้มตีครับขุมทรัพย์นะ ไปพลาดท่าโดนหมัดเข้า ดูครับขุมทรัพย์นี่ เข่าใช้ได้ครับ แต่ว่ามาใช้ตอนปลายนี่จะได้ผลหรือเปล่า หลังจากโดนหมัดเข้าไป เอาคางไปรับหมัดเมื่อปลายยกที่แล้ว ตีครับเริ่มตีแล้วจะทันหรือไม่ ตีเข่าขวามาอีก ตีซ้ายไป ตีเอาเวียงมา พงพยัคฆ์ตีเข่าซ้าย ตีเข่าซ้ายมาอีกทีนึงขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์เกียรตินครชนแดงครับ พงพยัคฆ์ธรรมเกษมครับน้ำเงิน ตี ขุมทรัพย์ตีเข้าไป ตีครับ กรรมการปิยะแยกออกมา ตีเข่าซ้ายไป ตีเข่าขวา ตีขวาไปอีก อ้าวล้มลงไปเลย กรรมการปิยะบอกไม่เอาไม่เอา ถีบยันเลยครับ กระเด็นกระดอนเลย ถีบขวาอย่างนี้อีก ครับต่อยซ้าย อ้าวทำท่าทำท่าเข้าไปครับ จะไปโดนหมัดขุนทรัพย์ก็หนามยอกเอาหนามบกก็เปล่าต่อยซ้ายต่อยขวาโต้ไป ขุมทรัพย์พยายาม เมื่อกี้ต่อยได้ไปทีหนึ่งแหมได้ใจ ขุมทรัพย์ไล่บี้ไล่จี้เข้าไป ตีเข่าขวาไปอีก ตีเข่าซ้าย พี่เลี้ยงน้ำเงินก็บอกให้ขุนทรัพย์ต่อยต่อยต่อยนะ ขุมทรัพย์ฝ่ายแดงครับ พี่เลี้ยงของฝ่ายแดงนี่บอกว่าให้ต่อย นั่นแหละครับต่อยซ้ายอ้าวโดนโต้เหมือนกัน ตี ตี เดี๋ยวคู่เอกสนุกครับท่านผู้ชมครับหมดยกครับ
ท่านผู้ชมครับอีกสามนาทีสุดท้ายครับ ขุมทรัพย์กับพงษ์พยัคฆ์ใครจะได้รับการชูมือ แต่ว่าถ้าจะดูกันตามสายตาก็คงจะพอจะประมาณการกันได้นะครับนี่เป็นภาพช้าของยกที่สี่ครับ ได้เลิกแล้วครับ สองพัน พลาซ่าของเฮียติ่งวงเวียนใหญ่นะครับ อยู่ที่ถนนตากสินวงเวียนใหญ่อันเป็นขนาดบันเทิงครบวงจรที่หรูหราที่สุดในด้านฝั่งธน สิบสาม มิถุนายนครับเปิดต้อนรับแฟนบอลยูโร สองพัน สำรองโต๊ะครับ สี่ สาม แปด เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สี่ สาม แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สำรองโต๊ะนะครับ และศึกเจ้ามวยไทยเสาร์หน้าครับผู้นำรายการหงทองณเมืองกาปะทะบัวขาวเกียรติประมุลา แล้วก็มีหลักหินสิทธจาวีพบวงจรจอเมืองลพบุรีเดโชสอนิพารัตน์พบฉลามดำสอบุญญาครับ
ผ่านมาสี่ยกแล้วครับท่านผู้ชมครับ มาถึงยกสุดท้ายครับ ทรัพย์เกียรตินครชนครับ ฝ่ายแดงเดินบี้เข้าหา พงพยัคฆ์ธรรมเกษมน้ำเงิน ได้ไปหนึ่งนับ ในปลายยกที่สาม อ้าว อ้อเดินแล้วขุมทรัพย์ ต่อยซ้ายต่อยขวาเหมือนกัน อ้าวต่อยซ้าย ไม่ยอมครับผมขุมทรัพย์บอกว่าถึงแม้จะโดนนับนึงก็ต้องโดนกันบ้างแหละครับอ้าว ขุมทรัพย์ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายตีเข่าซ้ายทีหนึ่ง ตีเข่าขวาทีหนึ่ง ไล่แล้วครับ ขุมทรัพย์นั้นไล่ อ่า เดินเข้าหาโอ้ยเตะซ้ายผ่านหน้าไป ต่อยซ้ายที พงพยัคฆ์นะ เล่นเชิงหลอกล่อหลบซ้ายหลบขวาออกไป ขุมทรัพย์ก็พยายามจะชกที่ใบหน้า อ้าว ต่อยซ้าย พงพยัคฆ์นี่ถีบขวายันไว้อีก ต่อยซ้าย ส่วนสัปดาห์หน้าศึกเจ้ามวยไทยวันเสาร์ที่สิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ คู่เอกของรายการก็หงทองน้ำเมืองเก่า กับบัวขาวเกียรติ ประมุรานะครับ แล้วก็ทางด้านของ มวยคู่ค้ำนี่หลักหินสิทธจาวีกับวงจร จอเมืองลพบุรี เดโชสอนิพารัตน์กับฉลามดำสอบุญญาขุนเดชลุมพินี สองพัน กับโรเบิร์ตสอกิติชัย สัปดาห์หน้าครับมีให้ชม เหมือนเดิมครับ ถ่ายทอดสดทางไทยทีวีสี ช่องสามครับ ก็วันนี้ก็ถือว่า เป็นวันเปิดศักราชบอลยูโรครับ เปิดช่องสามชมนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ คุ้มค่าทุกนาที ดูทีวีสีช่องสามครับ ส่วนข่าวของ ผลการชกมวยก็อย่าลืมนะครับ หนังสือพิมพ์ ฝ่ายข่าว วิเคราะห์ข่าวของหนังสือพิมพ์บ้านเมืองครับท่านผู้ชม หมดยกครับ กรรมการปิยะหลิงสุดใจไปรับใบคะแนนจากกรรมการสามท่าน ชาตรีน้อยเจริญ แล้วก็ น้ำเงินครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนพงพยัคฆ์ธรรมเกษมขุมทรัพย์นั่นรับสารภาพนะครับมุดเชือกเส้นสุดท้ายลงไปเลยเดี๋ยวชมคู่เอกครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่านึกถึงมวย โอ จี